สวยมาก
เช็คผ้าก่อน
สวยมากเลย เป็นมืออาชีพปะ มันเลยนะ
ดูมาดูจริงๆตรงนี้มีที่ให้ดูนะใครมาเป็นแบบหนูจะรู้ว่ามันไม่ใช่มันเป็นเวรเป็นกรรมทำไรตั้งแต่เมื่อไหรมีตัวยาอะไรบ้างไหมมาลดความสวย
เออต้องใช้ยาลดความสวยนะคะดูแล้วสวยมาก
เบื่อจริงๆเลย
โอ้ มันฮะ
เบื่อ เบื่อทำไม เกิดมาสวย
สวยก็ดีแล้ว
มันเป็นความรำคาญยิ่งนานยิ่งอึดยิ่งอัด นั้นมันยิ่งเด่นชัดชะงักนี่คือความสวยชายได้เจอตะลึงต้องทึ่งต้องงงต้องกลัวมองยังไงก็สวยให้โซก็คล้ายคล้าย
เอาชอบไหม
รูปร่างหน้าตาเงี้ยจำหน่อยกับพี่
ชอบไหมชอบไหม
ส่วนสัตว์อึดอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยกับพี่
ชอบไหมชอบไหม
รูปร่างหน้าตาเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหม3
โอ้โห
4 3 4 3 5 สูงร้อยกว่า
คนละไซส์กันเลย อ่ะชอบไหม โอ้โหเอวดีเหลือเกิน
ไม่รู้จะมองอะไรนักหนา
ก็มองคนสวยเนาะ
ดูดีเกินจำเป็นใครเห็นจงคอยมาชม มันเป็นความเป็นคมความสวยต้องยอมเก็บไว้ เดินเดินมาดีๆคนทักเป็นนางสาวไทย
โอ้ขนาดนั้น
เราต้องยอมทำใจบอกไปน้องตายเอง
เอาชอบนะ
รูปร่างหน้าตาเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อึดอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมอ้าว3 4 3 4 3 5สูงร้อยกว่า
อ่ะชอบนะ
เฮ้ย ขออนุญาตโชว์สเต็ปนิดนึง
โอ้เอาเลยค่ะเต็มที่เลย
ขยับมาหน่อย
ต้องใช้พื้นที่นิดหนึ่งโอ้โห ดูจะ โอ้โหลีลา สมกับมางานฟุตบอลแล้วเกินเจอฟรีคิกเมื่อกี้
จ้ะ
โอ้โห
เซ็กซี่ไหมล่ะ
เซ็กซี่มาก
ชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างงี้ถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมอ่ะสัตว์อึดอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหม3 4 3 4 3 5สูงร้อยกว่าเอาชอบไหม จ้ะ
โอ้โหท่าอะไรเนี่ย
โคโยตี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลย
เต้นซะลืมไปเลย
เป็นธรรมดา
ลืมว่าเป็นนางแบบนี่
ค่ะ
นิดนึงค่ะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกอึ้งกันมากเลยทีเดียวเสียงปรบมือล้นหลามเลยเมื่อกี้
ค่ะ อึ้งอะไรอ่ะ
ชื่นใจมากอึ้งว่า
สวยอะไร
โอ้ยแน่นอนค่ะเพราะว่าเมื่อกี้บอกกับแฟนเพลงไปว่าเป็นนางแบบด้วย
เป็นธรรมดา แบบค่ะ
แบบอะไรคะ
แบบไม่มีใครเหมือน
แบบไม่มีใครเหมือน
ล้อเล่นเมื่อกี้แบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เออ อุ้ยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยเห็นไหมคะเมื่อกี้ที่เต้นไปนี่เบามากไม่ได้ออกแรงเลยเมื่อกี้เบาๆเพราะว่า
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแต่หอบค่ะ
โอ้โห หอบเลยเหรอ
หนูไม่เหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าหนูฟิตค่ะ
โอ้โหแน่นอน
ช่วงนี้ฟิตมาก
มางานกีฬาฟุตบอลโลกอย่างนี้เราต้องฟิตนี่
ฟิต
เป็นผู้หญิงที่ fit and firm มาก
เออ
เป็นฮะ
ไม่ใช่ฟิต firm
อะไร
ฟิตเปรี๊ยะเลย
อะไร
เสื้อผ้ากางเกงฟิตหมดเลย
ใกล้ใกล้จะปีแล้วนะคะเสื้อ
ไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้เทศกาลงานการเชียร์บอล
เออเชียร์ทีมอะไร
หนูเหรอเชียร์ทุกทีมอ่ะ
อ่ะ โอ้ยน่ารักมาก
เพราะแฟนหนูอยู่ทุกทีมเลย
เอ้ยโอ้โห
เลยต้องรีบเชียร์
โอเค
แต่หนูไปทีไรแฟนเขาไม่ค่อยรักหนูหรอก
ทำไมอะคะ
เขาจะเตะหนูอย่างเดียว เพราะว่าหนูเป็นลูกบอล
อ๋อกลมดิกเลย
เออ <laughs> ล้อเล่น
เออหัวเราะอร่อยด้วยนะคะ